ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกทุกท่าน แล้วก็อยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเอง มื้อนี้สาวสวยประจำช่อง นางเอกคนงามของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิมาเฮ็ดก้อยบักนาวให้กิน แต่ว่าเสียดายเลียดนี่ แดงจึ่งขึ่งอยู่เพียงามๆ สิบ่ใส่ สิใส่บักนาว ที่แรกว่าสิใส่บักเวอร์ บ่ใส่พี่น้อง ใส่บักนาวเนาะครับเนาะ หอมๆ ข้าวคั่วพี่ คันช่องบ่าวมีเต็ม ข้าวคั่วบักพริก อยู่ในปุกอีก แม่นแนวใส่บีบ่ล่ะ เทิงสยามของบ่าวเอ็ด เทิงไอ้มัม เทิงน้องพร จัดไป มักอันใดเครื่องครัวเฮาครบครันพี่น้องผม อ่ะ มาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมี แซ่บๆ แน่นอนพี่น้องผม น้องปอยคนงามสิมาก้อยบักนาวสู่กินบาด กินแต่ลาบเลียดน้องปอยว่าเบื่อว่าซั่น แก้วจัดไป ถ้าเบิ่งพี่น้องผม จวด ฟักให้น้องปอยจักคราวก่อน ก้อยบักนาวต้องฟักเนาะพี่น้องเนาะ เนื้องามๆ สดๆ แดงๆ จัดไปจวด มีติดมันจักหน่อยพร้อมเด้พี่น้อง นี่มีติดมันจักหน่อยพร้อม จัดไป ขอฟักคราวเดียวพี่น้องผม ลืมมันไป เอาจัดไป ฟักให้แล้วพี่น้อง อันนี้ลาบบักนาวเขาบ่ใส่เลียดแม่นบ่ เขาบ่ใส่เลียด ลาบให้เบิด สั่วสิฟักแล้วบ่าวมีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ใส่ให้เบิดเลยครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่เบิดเลย เป็นไอ้นี่ของมัน อยากกินเหรอ ต้มสุกแล้วก็ซอยกินตั๊ว คันอยาก บ่ใส่เด้ อ่ะ จัดไป จัดไป ใส่ให้เบิด อ่ะ ครับ คนให้เข้าเพียแล้วก็ โอ้ย ว่าอยู่บ่เปิดแฟลช เข้าเพียแล้วก็ปรุงเด้อครับเด้อ เฮาสิใส่บักนาว ใส่ผัก ใส่แบบเฮาไปกินดีๆ อีสานบ้านไข่หนุ่ยกับน้องปอยพาไปกิน น้องปอยจัดให้ หนาว ปากแตก
ไข่
โอ้ เผ็ดคักแท้ที่บักพริก
อ้าว
โอ้ย พี่น้อง
บ่เผ็ด บ่เผ็ด
โอ้ย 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 ข่อยย้าน เอา ใส่หลายๆ โลดบ่ว่าดอก ข้าวคั่ว น้ำปลา
บักพริกเพิ่นให้ใส่หน่อย ชูรสเพิ่นให้ใส่หลาย
เบิ่ง เอา เอาแต่มัก เฮ็ดลงไป เอา บักนาวบีบลงไป
เดี๋ยว โคเลกัน
โคเลก่อน ใส่เลียดแดงดีทีเดียวน้องปอย บ่ใส่เนาะ ก้อยบักนาว น้องปอยอยากกินก้อยบักนาว
ก้อยแห้งๆ นี่ล่ะ
ก้อยแห้งๆ คนให้เข้ากันเด้อ ชูรสแตกๆ นี่เด้อ คุยเข้าไปบัดนี้ พอตาตอนชูรสบ่เป็นชาติเด้
ปุเปะปุเปะอยู่ติ
จ้ะ
สีสัน เขาเบิดติ๊บอีกแล้วนะมัน
เขาเบิดติ๊บ เป็นไปได้อยู่บ่ อ่ะ เป็นหยัง บักนาวลงไป หัวใจของมันคือบักนาว ก้อยส้มลาบเหนียวนี่ละ ลาบเหนียวงัว เบิ่งเอานี่ เหนียวบ่เหนียวตุ้ยตุ้ย เอา สามเปียงก่อนน้องปอยว่า คนให้แตกพี่น้อง ลาบเหนียวนี่ คนให้แตก ให้ซี้นมันจับตัว เดี๋ยวจะซิมเบิ่งพี่น้อง บ่าวมีสิเป็นผู้ซิมเองเด้อน้องปอย คันอยากจั่งมาหา เอา อ้าปาก
บ่าวมีซิมก่อน
บ่าวมีซิมก่อน จัดไปพี่น้อง
ส้มบ่บุ ส้มบ่
ส้ม
โอเค
มันปลาอีกนิดนึง บักนาวต้นใดวะ พอ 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 ชูรสอีกนิดนึงบ่ มึงใส่อะไรแล้ว
บ่หลายดอกๆ
ว่าหน่อย
เผ็ดแล้วบ่
เผ็ดแล้ว นั่นละ พอ พอ แซ่บแล้วว่ะ ใส่ผักลงไปเลยน้องปอย หอมเพีย หอมเพีย หอมบักนาว ผสมกันซะแล้วมันหลด ครับ ก้อยบักนาวน้องปอย เห็นบ่ สิบ่มีสีแดง มีเลือดเด้ กรรมวิธีของเฮา เอาเลือดออก เอาเลือดออกจากเนื้อให้มันได้หลายที่สุด หอมซี้น ซี้นสด พู้นนะ ผักหอมใส่ลงไปทีละบาดพี่น้อง
ชิมไหม
ชิมไหมอีก
อ๋อ หอม
มันก็ถืกใจอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวสิตักให้น้องปอยชิมไป
ลองชิมเอง
อ่ะ ผู้ดีครับพี่น้อง ไปใส่แม่เฮ็ดหยังให้คนทั้งรู้ฮู้ว่าเจ้าของผู้ดีนี่เป็นหยัง นี่ขนาดหน้าสดเด้นี่ เป็นหยัง เอาซิมอีก เอาเจ้าของเฮ็ดมันสิบ่ฮู้ปานนั้นซั่นบ่
จางบ่
หึ พอดีเด้ บ่าวมีว่า
ผู้ใดปลูกมะนาว ส้มเด้
พอดี เอาไปกินเลย โคตรแซ่บ
มา
สุดยอด เอาไม่ให้เบิดหล่นออกไป ปานนี่ล่ะพี่น้อง
ของเบิดติ๊บอีกแล้ว
เอาเบิดติ๊บอีกแล้ว จานบักใหญ่ ถ้าแม่นร้านค้าก็ได้ เขาเพิ่นเอาไปแล้วบ่ เขาเอาไปแล้วบ่ยาย
เจ๊เอาอะไรอ่ะ
กระเทียมบ่ กระเทียมอยู่ในหั่น กระเทียมบักพริกหามาโลด
มันแซ่บอยู่
จัดพี่น้องกู ว้าว
แซ่บบ่ยาย เมื่อวานมาเกินไทยยัน
งอด
อ๋อก็กินซ้ำนี่นะ
เอาตอนจังสิหัวมัน อันนี้ได้แค่หัวปลาหม้อไฟ
เดี๋ยว
หรือว่าต้มปลาของเฮา เจ๋ง จับไป ลาบเองกินเองนักเลงพ่อ แซ่บบ่บาด มันต้องแซ่บรอจะค่อยบางหน้ายังหมูเศร้าพี่น้องผม บรรยากาศยังหมูเศร้าหนึ่งเขาเป้าไฟมีหอดบักสมว่ากินบ่เย็น ต้นได้ย่ายมันคือหน่วยใหญ่แต่
บ่ สมอแบงได
ไม่ใช่ค่ะ
สมอ เขาเรียกสมอ พักมาพี่พักมาพี่
พอมาแต่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิตักอันนี้ใส่อันยาดอกไว้
เอาคนนี้หนู
เออ กินเรียบปาก อืม
ปวดมาสมองเลย
เบ้อ
มันเฮียแซ่บกว่า
แต่ตาแดงบ่ได้กินของง่ายนี่เบิดจานเด้เนี่ยฟักละเอียดแบบ แทบละลายในปาก
เดี๋ยวจะไม่ล่มแห้งค่ะ เอาเช็ดเอา ล่มค่ะล่มแน่เลย เดี๋ยวนะ
ปล่อยมักไม่หยังเหนียวมันเชื่อมักพริก นี่แหนมสดพร้อม
ฮะ
คุย
มาแล้วเจ๊
เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เด็ดบ่ ก็ไปกินร้านให้มันได้ แต่ว่ารสชาติก็บ่ได้หนีกันเนาะอยากร้านเพียงแต่เพิ่นเอามาขายมันก็ได้หน่อยคือว่าคันเฮาซื้อมาเฮ็ดกินเองมันก็จานพูนๆนี่ จานพูนใหญ่ๆเลย เฮ็ดกินเอง ถ้าซื้อกิน มันก็ได้จานน้อยแน่มันก็ตามคุณภาพของซีนนะเพิ่นนั่นล่ะ คันสิให้เต็มจานแบบนี้กูจานทุกตายพี่น้อง ว้าว
มันคือยาบ่เผ็ด
โอ้ยบอกไปตัวจะมาหลอกกันกินเย็นนี่แสบท้องมา5-6มื้อแล้วบ่ทันเซาอยู่
เออใช่มั้ง
ฮะ
เอาเนื้ออ่อนนั่น
อือหือ
มันเอาเนื้ออ่อน
ที่สุด
มันบ่เดินเนื้อแก่
เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่ใช่ป่ะว่าเผ็ดมันแก้อย่างนี้นะ
ว้าว
มันแก่มันเจ็บเลย
เฮ้ยมันเป็นอีหลีบ่เยี่ยม
อืม
รอกันกินตายจากพริก บ้านเจ้าตี้บ่เผ็ด คืออยู่บักทั่ว
อืม ก็เย็นๆ บาดเอา
ทั่วพี่น้อง
มันประเทศมันว่าง น้ำขวด
แก้ว
อันนี้
ทำเขาหน่อยเอาตัวกินหลายๆแปลว่าจังไดวะ
เอาขอนอนกลับร้าน
ยังเสีย
เออ
เด็กอะ
มีเอฟซีทักมาบอกว่าให้น้องปอยไปล่าท้าผีมองไอ้ปั๊มน้ำมันใส่มุ่นแน่ไปบ่
เนาะ
ว่าไปเขาอยากเห็นเจ้าไปเด้ปอย
เบียร์แสบเบียร์แล้วนำเสนอ
เนาะ
เออ
มันกอดต้นไม้อยู่หลัง
เนาะ
เขาอยากเห็นน้องปอยไปอ่ะกล้าไปบ่คือคืดก่อน
อย่าหาทำ
เพราะหยัง
อย่าเล่นกับสิ่งที่มองบ่เห็นพี่น้อง
อย่าเล่นกับสิ่งที่มองบ่เห็นพี่น้องมึงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ปอยสิสอนซะเลย
อาจารย์ปอยสิสอนซะเลยสิ่งที่มองบ่เห็น
ก็ไปหลากกับหังน้ำบ้ามีกับบ่แห้งแล้ว
ลากกะหังน้ำกันกับไปบ่แห้งแล้วว่าซั่น
อื
จัด
ม
ผู้สาวกินลาบ ยกเขามาอีกในสามบาทใครหน่อย จักสองสามคำเนี่ยนะ เห็นน้องปอยกินแล้วอดบ่ไหวไป
อืม คุณหนึ่งก็บ่กินน้ำ
ฮะ
อ่าเดี๋ยว
บอก
อาโดนไม่ได้กินจ้ะ สมอเป็นยังไง
หึ
สมอเป็นยังไง
อืมสมดีอ่ะ
บอก เธอพลาดแล้วนะ
มันไม่ขม เปล่าอันนี้บอก
อืม อร่อยมาก บ้องกินบอก
จัดไป
มันบอกเรามา
จัดไป งามครับลาบจานอยู่นะ
บอกเรามาให้ที่ว่ามันแก่
อืม
ที่มาขาย
แม่นบอยติกเจ้าจันจัก
เอาให้
ว่ามันแง่หรือเป็นไผ มันภาษาอะไรมันว่าเป็นไง
กินหยามพวกนี้น้องปอยกินทางนี้บ่ได้เด้น้องปอยกินเป็นแทง
บ่มาทานบอกค่ะ
อืมท่านมันก็เลยบ่แสบเลยเนี่ย
หันเลยบ่แซ่บ
มันต้องกินเป็นแทง
กัดเป็นดุน
โอ้ยแทงหนึ่งน่ะกินได้เทเดียวคำเดียว
อืมต้ม
แสดงว่าเพิ่นหิวแล้วครับเพิ่นอยากกินลาบเด้มื้อนี้เรื่องการคุยบ่แม่นการเสแสร้งหรือบ่แม่นคอนเทนต์ทำท่ากินพี่น้อง
เฮ้ยนะ
นี่คือบ่ลองเบิ่งก้อยแซ่บนี่
อะไร เอานี่เด็จะกินอยู่ในบ้านกับบักเดีย
บ่
กับบักสมอง
จะไปกินอยู่ร้านแซ่บปานนี้บ่
น้องปลาแซ่บกว่า
เจ๊บอกดี มันคืนหัวดีตกตัวเลยเลยนะ
เขินตกโตะ เจ้เว้าดี บ่แม่นย่องกินแม่นบ่อีสานบ้านใครหนุ่ย
บ่จ้า
นี่ หอมต้มยำเนี่ย
แซ่บสดบึงบ่ล่ะ
มาหั่นหมูพริกใส่น้ำมันเลย
นี่ล่ะ
นี่ไงพริกซอย เป็นพริกแดง
เจ้ากินบักพริกมันสิเบิดถ้วยแล้วเดี๋ยวยังบอกว่าสิหั่นบักพริกใส่อีก โอ้ไม่ยิ่งคนนี่นะ โอ้โห
สดมั้งสดมั้ง สดมั้ง
กลัวว่าล่ะ
ตาย มันเป็น มันผิด วีแบบว่าถือกินแล้วเวียนหัวบ่จ้ะ
อืม
ชิวบ่ชิวบ่ ชิวบ่
หอม
มันตัวใหญ่มันก็สิ
มันหิวมันหิว
เออ
เราไปกินคั่วไก่อยู่นะ
อืม
ว่าไงมื้อใด
มันเนี่ย
ตอนไหน
น่ารักหัวแล้ว
ขัวแล้ว
อืม
เอาเมื่อวานก็ขัวไปกินแล้วมันวิ่ง
เดี๋ยวนี้หยังคนนี้หยังจะมาห้องอีกคือจักจันแท้
กลับมาแล้วจ้ะ
บ่
ส่วนเรากินอัน
ปวดหัววิ่งนะ
ลาบแน่ คุณนายแม่ข่อย
มันเป็นจาง
บ่นางเอกกินคือแล้ว เอาบุญมาบอกอีกแล้วมากินข้าว
มามาเจ คุณนายแม่ข่อย
ผู้สาว สาวซาบันสร้าง
คุณนายแม่ข่อย ไปนั่งเย็นเลยเลยเย็นมาสิกิน
จัดไปบู๊ยเอาจังซี่เลยบ่อีสานมาไงมื้อ
มาเจกินข้าว
มาก่อยเอิกดึกแต่
ก้อยมะนาวของโปรดพี่รันเลย
ก้อยเด้อครับ เอาบ่กินบ่
บ่น้องบ่กินดิบเสิร์นเลย
บ่กินดิบบ่กินดิบอย่ากินผู้ใดก็ได้
แกงปลา
มันกินบักตัวมอดอ่ะ
ห้างสมอยังมาใหญ่มัน
นั่นร้านไม่เป็นกูมออยู่อันนั้นแม่ค่ะ
ฮัลโหล
พะลูกพงานบ่
บ่
ซื้อมาว่าหันถ้าเจ้าเก็บมาว่าซั่น
บ่
ใครไม่รู้จักแกเลยอ่ะ
เอาไปเก็บอยู่บ้านแม่ตูเมื่อกี้นี้ได้สี่ห้าหน่วย ในนั้น
ตาเล็ดสวนตาเอา
ยายอัน
แหนมกินกับลาบเดี๋ยว
คือมือน้องกูลำซ้ำเนาะเหลี่ยมเบิดเบิด
อย่าบอกให้มันสิหลอก
หลอก มันหลอกแล้วพี่มาละพี่ ต้องเห็ดเจียวตัวนี้ เจียว
ยายแล้วเขาก็แซ่น้ำ
เอาน้องปอยคำสุดท้ายเด้อบานเฮ้ยสิบอกเอายิ้มแล้วบ่
กินน้ำ
กินน้ำ
เขาก็ซื้อมา
น้อยคนน้ำความ
เป็น
เอา
เขาก็ล้าง
ระเบิด
อัน
ขอเขาไปคำ
สิพากันเห็ดเอายายเจะสิไปอันนั้นอยู่
คำสุดท้ายขอบคุณทุกแรงทุกทรัพย์ทุกการที่กระทำมาเรื่องคือเขาพี่น้องผมจะใจทีมงานอีสานบ้านผมยังไม่อยากมาแซ่บมานวดนำกันพี่น้องผมปล่อยบักนาว
มันหนาวไปว่าไร หนาว
บ่ไป
แซ่บแซ่บน้องปอยจัดให้
หนาวเมื่อลำพง
บ่แซ่บก็ถือว่า
เฮ็ดบุญอย่างอื่นได้บ่เจ๊
เอาไก่เห็ดได้มุกบอกว่ามุกไปอันเราอันเจนุ้ยน้ำแนวอันซั่น
ป่วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้าวต้มหมูเด้ง เออข้าวต้มหมูเด้ง
โอเค
บอกมาบอกบุญ
โอเค
ขอบคุณหมูเลี้ยง
เออข้าวต้มหมูเด้งมื้อนั้น
โอเค เฮ็ดนำ
วันที่27
เฮ็ดนำ
ก็สิมีนุ้ยมีเฮามี พี่แม่แนน
อืม
มีพุ่ม
เออ
มีหมก
โอเค
ก็สิมีประมาณนี้
โอเค
เออ